ผ่านวัดวัดหนึ่งตั้งอยู่บน ยอดเขา มีพระนอนเนี่ยอยู่ข้างหน้า ซึ่ง first impression คือเห็นครั้งแรกเนี่ยรู้สึกว่ามันแปลกหูแปลกตาพอสมควรครับ ทั้ง ตัวพระแล้วก็วัดนะครับ ซึ่งมี สถาปัตยกรรมที่มีเอกลักษณ์มากๆ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า มันไปมันเป็นสไตล์ล้านนาอย่างเดียวหรือเปล่า หรือว่ามีการผสมผสานของทั้ง สไตล์มอญสไตล์พม่า แม้กระทั่ง อิทธิพลจากลาว เราก็เลยตัดสินใจเข้าไปหารองเจ้าอาวาส นมัสการครับหลวงพี่ครับ
สุขนะ
ครับผมก็พอดีเรา เดินทางมาจากสุโขทัยครับ
สุขไทย
ก็แวะขึ้นมาแพร่ พอเมื่อกี้ขับมาตามทางมองขึ้นมาก็เห็นวัดนี้ สวยงามแล้วก็แปลกตาดี
ไม่เคยมาเลยเนี่ย
ไม่ไม่เคยครับแพร่ก็ไม่เคยครับผมก็เป็น
เพิ่งมาครั้งแรกนะ
ครั้งแรกครับจริงแล้วยังงงอยู่กับ สไตล์ของวัดจริงๆแล้วมันเป็น
นี่เป็นของศิลปะของล้านนา
ครับผม
ของภาคเหนือของเราเนี่ย
อืม
ส่วนมากก็มาที่มีหลายที่หลายแห่งที่ท่านอาจารย์เจ้าอาวาสเนี่ย ไปไปดูไปดูกันมาก็มาทำที่นี่
ก็ผมเห็นข้างหน้าจะมี
นี่พระนอนพระนอนสัญญาณ
พระนอน องค์ใหญ่ ใช่ครับก็ดูอันนี้ก็จะเป็นแบบล้านนาเหมือนกันหรือว่าเป็นแบบ
พระเจ้าแสนสุข ศิลปะ เป็นเป็นของล้านนาแต่เป็นศิลปะของพม่า
อ๋อครับผมก็ถือว่าวัดนี้นี่ก็ผสมผสานกัน
ผสมผสานกันหมดเลย
ครับผม วัดนี้สร้างมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
วัดนี้เริ่มสร้างมาปี ท่านอาจารย์มาอยู่นี่ปีหนึ่งเจ็ด
ครับ
เริ่มสร้างปีสองหนึ่ง อันนี้เป็นรอยพระพุทธบาทนะเนี่ยรอยพระพุทธบาทนี่ปีปีเมียงปีเมียงเป้า ศาสนาพระพุทธได้ สองพัน ห้าร้อย สี่สิบ เดือนหก เดือนหกเนี่ย
ผมแอบสังเกตเห็นนะครับ ยักษ์ที่อยู่
อ๋อ
ข้างหน้าเนี่ย
ยักษ์ที่เฝ้าเนี่ยนะ ยักษ์นี่มันหลับ
ครับ
ก็เปรียบเสมือนว่าตอนเราที่มีเงินมีทอง พ่อแม่รวย แต่ไม่ทำไม่ทำอะไรเลย มีแต่กินเที่ยวอย่างเดียวไม่มองไปข้างหน้า อีกหน่อยทรัพย์สินอะไรก็หมดใช่ไหม
อืม
ไอ้ตัวนี้มือตาเนี่ย
ครับ
มองมองกลางมองทางไกล
อืม
ข้างหน้ามีอะไรบ้าง เราจะขงขวายหามา มองมองการไกล
อืม
อันนี้เป็นพระประธานในจำลองมาจากพุทธชินราชนะองค์นี้เล็กไปขึ้น
ครับ
นี่คือองค์จริงนะองค์เดิมอันนี้สมเด็จพระนางเจ้าตั้งชื่อให้พระพุทธชินเรศ
อืม ครับ
พระพุทธชินเรศ
อ๋อที่พิษณุโลกก็เป็นพระพุทธชินราช
ชินราช
แต่จริงๆแล้วเข้ามาในตัวโบสถ์เนี่ยก็มีความ คล้ายอยู่เหมือนกันนะ
เมืองไทย
ทั้งเรื่องของเสาแล้วก็
ของเสาของอะไรเนี่ย อันนี้ก็เป็นธรรมะที่พระขึ้นเทศนะตรงนี้
ครับ
พระขึ้นเทศ เป็นธรรมะของทางเหนือเราของล้านนา
ครับ
ของทางใต้อย่างเนี้ยทางใต้ธรรมะตรงนี้ใช่ไหม ของทางใต้
เมื่อกี้ผมแอบเห็นพี่เขายก
นี่พระเสียงไทยนะยกน้ำหนัก
พระเสียงไทยมันทำยังไงครับ
ก็อธิษฐานนะ เราจะทำอะไรก็อธิษฐานนะ
อธิษฐาน ครับ
เวลาอธิษฐานถ้าว่ายกเบาก็ มีความสำเร็จ
ครับ
ถ้ายกไม่ขึ้นก็ไม่มีความสำเร็จ
จะเป็นองค์ไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
องค์ไหนก็แต่ละองค์ไม่น้ำหนักไม่เท่ากันนะ
ครับ
มีอยู่สิบแปดโลยี่สิบ ยี่สิบสาม
อ๋อ
น้ำหนักไม่เท่ากัน
เป็นไงครับอธิษฐานก่อน
อธิษฐานก่อน
ครับผม
ก่อนยก
มาถามคำถามเลยอะไรเงี้ยครับ
อธิษฐานเราจะทำอะไรข้างหน้าเราจะทำอะไร
ครับผม
มีกิจการงานอะไร เราก็อธิษฐานเอา
ถ้าเกิดได้ก็
ได้ก็ยกขึ้น
ยกขึ้น มียกไม่ขึ้นด้วยเหรอครับ
นี่
ผมขอลองได้ไหมครับ
ก็เสียงทาย ลองได้ลองได้เอาเลย
ครับ เอาไหนก็มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ ขอลองสักทีครับพระเสียงทายใช่ไหมครับ
เสียงทาย
ครับ เป็นวัดที่สวยงามมากๆช่างที่ มาสร้างมา
มาสร้างวัดเราเนี่ยนะ
ครับผม
ก็เป็นช่างทางเหนือทางเชียงแสน
ครับ ครับ
เชียงรายเชียงใหม่ลำพูน ทางเหนือเรามีหมดอะช่างมาทำวัดเราเนี่ย
ครับผม
ช่างให้ฝีมือดีๆอาจารย์ไปหามาหมดเลย
อืม ถือว่าเป็น ชั้นเอกทั้งนั้น
ช่างเอกมา
มีช่างมาจากต่างประเทศเลยนะครับ
ต่างประเทศก็มีพม่าอย่างเดียวที่มาปั้นพระ
ครับผม
พระสยานพระสยาน
พระพระนอนข้างหน้า
พระนอนพม่า
อ๋อเป็นเป็นช่าง
พม่า
เป็นช่างพม่าที่มาปั้น
เขาที่ข้างบนก็มีนะเป็นพระหินที่พระธาตุที่เรารู้เมื่อกี้
ครับผม
พระธาตุสัมพุเท
แสดงว่าที่นี่ก็พยายามอนุรักษ์ศิลปะสไตล์ล้านนาไว้ให้
ก็ไปทางอาจารย์ก็ไปหามาหมดทางภาคเหนือทางพม่า
ครับ
ส่วนมากไอ้คนเขาจะไม่ได้ไปไม่มีเงินไปเที่ยวใช่ไหมเขาก็มาดูที่บ้านเราเนี่ย
ครับ ครับไม่ต้อง
ไม่ต้องไปที่โน่น
ต้องเดินทางไปถึง พม่า
ไม่ใช่แล้ว
ข้ามแม่น้ำโขงไปลาว
ลาวอีก
มาดูกันได้ที่นี่ที่เดียว
ที่นี่ทีเดียวนะ
ก็การเดินทางของเรานี่ยังอีกอีกยาวไกลเพราะว่า
ไกลอยากไกล
มีแพร่มีน่านมีพะเยาเชียงรายแล้วก็กลับไปถึงเชียงใหม่
ก็ขอมีความสุขความเจริญนะขอมีการงานหน้าที่ขอให้เจริญรุ่งเรืองตลอดไปนะ